นี้นะคะแม่แอ๋วก็จะพามา พามาไหว้พระขอพรนะคะ หลวงพ่อทันใจ ที่อยู่วัดราชประดิษฐ์วรารามที่น้ำชุนของเรานี้เองนะคะ เดี๋ยวแม่แอ๋วพาเข้าไปชมว่า อ่าเราไปขอพรท่านแล้วก็ไปดูว่าในในวิหารของท่านเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่แอ๋วพามาไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ ที่วัดราชประดิษฐ์วรารามนะคะ ที่อยู่ที่น้ำชุนนะคะ นี่ค่ะใน ใน วิหารของหลวงพ่อทันใจนะคะแม่แอ๋วก็พามาขอพร นี่ค่ะ ในวิหารนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ฝาผนังของวิหารนะคะ ก็จะเป็นแบบรูปปั้นเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ ดูค่ะ โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ นี่โอ้โห ค่ะเดี๋ยวแม่แอลพาไป กราบขอพรหลวงพ่อทันใจกันนะคะ นี่ค่ะ คนไหนเห็นแล้วก็อธิษฐานขอพรหลวงพ่อได้นะคะ หลวงพ่อทันใจค่ะ แม่แอ๋วก็มาขอพรท่าน บ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆในวันนี้นะคะแม่แอ๋วก็มีโอกาสได้มา ขอพรหลวงพ่อ นี่ค่ะ โหสวยมากๆเดี๋ยวแม่แอ๋วจะพาเดินชม รอบๆวิหารนะคะเพราะว่า วิหารสวยมากๆนี่ค่ะ เป็นปูนปั้นทั้งหมดเลยนะคะ เป็นปูนปั้น มีรูปช้างโอ้สวยมากค่ะนี่ค่ะ เป็นปูน นี่โอ้ สวยงามค่ะ อืมนู่นนะคะเดี๋ยวแม่แอลพาเดินชมนะคะ เป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้วก็มาต่อกันนะคะนี่ สวยมากๆค่ะ อันนี้รูปวิถีชีวิตแบบบ้านๆดูค่ะตำข้าว ตำข้าวแล้วก็ฝัดข้าว นี่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นเหมือนนางกินนารี แล้วก็นู่นค่ะ เล่นเล่นห่วงยางวงล้อนะคะ หมุน อุ้ยดูค่ะ ทั้งหมดนี้ใช้เป็นปูนปั้นทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มา ต่อต่อกัน สวยงามมากๆนี่ค่ะ อืม สวยมากๆค่ะโอ้โห วิจิตรสวยงามมากๆ อู้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยปลา สวยงาม นู่นค่ะ เพื่อนๆ อุ้ยนี่ค่ะ วัฒนธรรมใส่บาตร นี่ โอ้ย นี่แบบชีวิตแบบบ้านๆเราสมัยโบราณนะคะ นี่ นี่ค่ะ ปลูก ปลูกผัก เก็บผัก แล้วก็นี่ตำข้าว นี่ลาก ลากเกวียนลากน้ำนะคะ สมัยโบราณเนาะ นี่ก็ใส่บาตรค่ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆมาก สวยงามจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ลอยกระทง สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ ในวันนี้นะคะ แม่แอ๋วก็พามาไหว้พระขอพรนะคะ หลวงพ่อทันใจนะคะ เดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่แอ๋วจะพาไปที่ไหนต่อนั้น เดี๋ยวเอาไว้ชมในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้แม่แอ๋วก็พามาไหว้พระขอพร ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่แอ๋วนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ นี่คือบริเวณโดยรอบของวัดนะคะ วัดราชวรารามนะคะ วัดราชประดิษฐ์วรารามนะคะ นี่ค่ะ แม่แอ๋วก็มาขอพร อู้ยร่มรื่นค่ะ อุ้ยได้ยินเสียงระฆังแล้วแบบว่า อือหือ นี่ค่ะ สวยมากๆ สวยมากๆ สวยจริงๆนะคะ แค่มาเห็นกับตาแล้วแบบว่า สวยค่ะ นี่คือธาตุพนมจำลองนะคะ นี่ค่ะ โอ้โฮ